การยกเลิกครูเวรรักษาการในโรงเรียนนะครับเป็นมติของครม.ที่มีการยกเลิกเรื่องนี้นะครับกำลังเป็นคำถามนะครับว่าอาจจะเป็นการเปิดช่องให้มีมิจฉาชีพเข้าไปก่อเหตุขโมยในโรงเรียนหรือไม่มีสองกรณีที่เราหยิบยกให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเช้าวันนี้กรณีหนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับส่วนอีกกรณีเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้ค่อนข้างหนักทีเดียวไปดูสภาพของห้องเรียนกันหน่อยครับ โอ้โหถูกรื้อกระจัดกระจาย
อืม
พัดลมยังอยู่นะคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่หายไปก็ไม่น้อยเหมือนกันนี่คือห้องเรียนของโรงเรียนหินกองวิทยาคารตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ด มีผู้ก่อเหตุเข้าไปรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของคุณครูหายไปหนึ่งเครื่อง และยังมีอุปกรณ์การเรียนที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดค่ากระแสไฟฟ้า
อืม
แผงวงจรไฟฟ้า
อืม
มิเตอร์ไฟฟ้ารวมแล้วสิบชิ้นก็หายไปและยังมีลำโพงเครื่องเสียงเคลื่อนที่พร้อมกับไมโครโฟนก็หายไปอีกหนึ่งชุด
ครับ
นอกจากนั้นยังไม่หมดครับคุณผู้ชม สายไฟก็ถูกตัดเหมือนกัน
อืม
อืม
สายไฟบนอาคารเนี่ยครับแล้วก็ด้านล่างอาคารที่ต่อไปยังอาคารต่างๆหลายจุดเลยครับถูกตัด คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมาลงมือในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากที่ทางโรงเรียนได้ยกเลิกการให้คุณครูมาอยู่เวรรักษาการตามมติของคณะรัฐมนตรีแล้วก็เป็นช่วงที่ทางโรงเรียนอยู่ระหว่างการเตรียมติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ ทางโรงเรียนจึงได้แจ้งความกับตำรวจเพื่อออกสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป และอย่างที่เกริ่นไปครับมีอีกกรณีที่เกิดขึ้นเป็นความคืบหน้าคดีลักทรัพย์ในโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านเขตเมืองตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะรู้ตัวแล้วนะครับว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครเพราะว่าชุดเฉพาะกิจสายสืบสภ.ลาดใหญ่ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามถนนสายต่างๆที่คาดว่าผู้ก่อเหตุจะใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนีจนได้ภาพจากวงจรปิดเป็นภาพเหล่านี้
ครับ
อืม
โรงเรียนเองก็ติดวงจรปิดด้วย
เออ แล้วก็มีภาพหลายมุมด้วยนะ
ค่ะ
โอ้โหชัดเจนหลายมุมทีเดียวนะครับภาพค่อนข้างชัดตำรวจบอกว่าพอตรวจสอบแล้วก็น่าจะได้ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเร็วๆนี้นะครับและหลังจากนี้สภ.ลาดใหญ่จะส่งเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจออกไปตรวจตามโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่เพื่อเป็นการป้องกันไปในตัวอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
อืม